ความดีมีอะไรบ้างหนึ่งมีความเคารพในบิดามารดาผู้มีคุณ สงเคราะห์และปฏิบัติผู้มีคุณให้มีความสุขตามที่เราจะทำอันนี้เป็นความดี รายการที่สองรู้จักบูชาบูชาพระในเวลาตื่นขึ้นมาเป็นความดี ถ้าการรู้จักบูชาพระเวลาตื่นขึ้นมานี่ ถ้าตั้งใจบูชาทุกวัน บูชาไม่ต้องมากใช้เวลาสองสามนาทีก็พอ ไม่ต้องไปใช้เวลาตั้งชั่วโมงเพราะเดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวเช้า ตั้งใจคิดลุกขึ้นมาจากที่นอนไม่มีธูปจะจุดก็ไม่เป็นไร กราบลงไปที่หมอนนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งไว้โดยเฉพาะ ตั้งใจว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตั้งใจว่าด้วยความเคารพคำว่านะโมที่แปลว่าข้าพเจ้าขอนมัสการ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์พระองค์นั้น ถ้าเอากันแค่นี้จริงๆก็ใช้ได้ ทำทุกวันให้มันชิน ถ้าถึงเวลานั้นต้องทำตื่นมาใหม่ๆต้องทำตื่นใหม่ๆต้องทำทุกครั้ง ถ้าคืนไหนไม่ได้ทำวันไหนไม่ทำวันนั้นเกิดความไม่สบายใจ อย่างนี้แสดงว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทมีฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน มันเป็นฌานที่ไม่ต้องนั่งเข้าขัดสมาธิ ถ้าเป็นฌานอย่างนี้คือทำอย่างนี้ทุกวันจนเขามีอารมณ์ชินต้องทำไม่ทำไม่ไหวใจไม่เป็นสุขเป็นฌานแล้ว ถ้ากำลังใจถึงขั้นนี้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัสว่าถ้าเวลาจะตาย ท่านจะเห็นพระพุทธเจ้าท่านจะเห็นเทวดาท่านจะเห็นพรหม มาลอยอยู่ในอากาศจะมารับท่านไปสวรรค์เป็นอย่างน้อย ถ้ากำลังใจมีความมั่นคงจริงๆก็ไปถึงพรหม แต่ว่าบังเอิญในเวลากลางวันและตอนเช้าตอนใดตอนหนึ่งจิตใจเราเกิดไม่นิยมในร่างกายขึ้นมา เอากันทุกๆวันนะ บางครั้งบางเวลานิดหนึ่งคิดว่าร่างกายนี่มันเต็มไปด้วยความทุกข์ การหากินก็ทุกข์การป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายก็ทุกข์ ในเมื่อร่างกายเราทุกข์อย่างนี้ถ้าจะเกิดกี่ชาติมันก็ทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการอย่างนี้อีก ถ้าตายแล้วขอไปนิพพานถ้าเป็นอย่างนี้เวลาจะตายท่านจะเป็นอรหันต์ไปนิพพานทันที นี่เป็นนิพพานวิธีปฏิบัติที่ง่ายที่สุดแล้วก็ได้ผล